สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่น้องงามทุกๆคน วันนี้น้องงามมาอวดที่นอนใหม่ ที่นอนเพิ่งมาถึง พอน้องงามตัวใหญ่ขึ้นที่นอนก็จะเริ่มเล็กลงค่ะ เนี่ยค่ะ อันเก่า เล็กไปแล้วค่ะ แต่กว่าจะนอนได้นะคะ เพราะเขายังชอบนอนของเก่าอยู่ น้องงามตัวใหญ่เร็วมาก อันนี้ผ้าเน่าเขาค่ะ ขาดไม่ได้เลย ไปไหนก็ต้องหนีบไปด้วย น้องงาม น้องงามคะ ทักทายพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็ว โอ้ น่ารักจังเลย กำลังทำความสะอาดค่ะ พอได้เวลาปิดไฟก็จะนอนแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะน้องงาม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่น้องงามนะคะ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ